บันทึกครูบากล้วย พระวีรศักดิ์ธีรภัทโท ณ ที่พักสงฆ์หลวงปู่ชอบพระยาสุเรนกรุงเทพ เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 โอ่งมังกรราชบุรีเข้ากันดีกับสถานที่เสนาสนะป่ามหานคร โยมเอาโอ่งมังกรราชบุรีมาถวายให้ใช้ประโยชน์ในที่พักสงฆ์ซึ่งถูกใจอยากได้เอาไว้เป็นที่รองน้ำนานแล้วโอ่งมังกรราชบุรีสมัยก่อนจะใช้เป็นที่รองน้ำยอดนิยมสำหรับครัวเรือนหรือตามวัดวาต่างๆกันมากสมัยนี้พอมีแท้งน้ำถังพลาสติกที่เอามาใช้แทนกัน ความหมายในการใช้รองน้ำของโอ่งมังกรจึงด้อยค่าลงไปด้วยเหตุจากวัตถุปัจจัยมันแพงเสี่ยงต่อการที่จะแตกร้าวพังเสียหายไปได้ง่ายนั่นเอง เรื่องโอ่งมังกรนี้อย่าว่าแต่เมืองหลวงเขาจะใช้กันเลยตามต่างจังหวัดบ้านนอกทุกวันนี้ก็ยังแทบหาดูโอ่งมังกรที่มีคำว่าราชบุรีเป็นชื่อการันตีจังหวัดนี้ก็แทบจะหาดูกันได้ยากแล้ว เรื่องตั้งโอ่งมังกรเอาไว้สำหรับน้ำตามห้องน้ำหรือที่ล้างบาตรนี้แต่ก่อนตอนอยู่วัดป่าโคกมน หลวงปู่ชอบท่านจะให้ลูกศิษย์เอาโอ่งมังกรไปตั้งเพื่อสำรองน้ำเอาไว้ใช้ที่วัดป่าโคกมนก็มีน้ำประปาบาดาลแต่ครูบาอาจารย์ท่านจะให้เอาโอ่งมังกรพวกนี้ไปตั้งไว้ใช้สำรองน้ำอีกทีหนึ่งท่านบอกของทุกอย่างมันจะต้องมีไว้สำรองกันให้พร้อมอันหนึ่งขาดไปก็จะใช้อีกอันหนึ่งเข้ามาแทนกันจริงๆแล้วครูบาอาจารย์ท่านเอาเรื่องข้อวัดมาเป็นเรื่องการสอนลูกศิษย์ภายในให้พากันมีความพร้อมในปัจจุบันนั่นเองถ้าปัจจุบันได้ตั้งไว้ในความพร้อมพอดีกันแล้วอนาคตมันก็จะหมดจดไม่มีการขาดการเกินนั่นเองแต่ละวันถ้าวันไหนอยู่วัดไม่ได้ไปกิจนิมนต์ข้างนอกหลวงปู่ชอบจะให้อุปถากเข็นรถพาองค์ท่านออกสำรวจตรวจดูพระเณรในวัดทั้งเรื่องการปฏิบัติส่วนตัวและการใช้ที่อยู่อาศัยเสนาสนะว่าเรียบร้อยกันดีไหมอย่างที่ล้างบาตรของวัดป่าโคกมนติดกับกุฏิกิมก่ายก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ครูบาอาจารย์มักจะให้พระเณรเข็นรถพาองค์ท่านแวะไปดูความเรียบร้อยพอผ่านไปเห็นที่ล้างบาตรองค์ท่านก็จะชำเลืองตามองดู ถ้ามีอะไรในนั้นผิดปกติ องค์ท่านก็จะชี้มือออกไปให้พวกเราดูถ้าที่รองล้างบาตรไม่ได้จัดตั้งไว้ให้อยู่ในรูปสะเด็ดน้ำหรือมีขันหงายใส่น้ำไว้มีเศษข้าวอาหารติดแห้งคากับพื้นพวกเราเห็นต้องรีบจัดการในสิ่งเหล่านี้ให้เรียบร้อยเสียใหม่ถ้าน้ำสำรองในโอ่งมังกรขาดไป ก็ต้องเปิดน้ำใส่ให้เต็มแล้วปิดฝาเอาไว้เพื่อกันสัตว์มดแมลงตกลงไปตายหรือกันยุงมันจะไปไข่ไว้ครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านมีข้อวัดอันสมบูรณ์นี้ความละเอียดนอกละเอียดในของท่านนั้นจะหมดจดไปหมดทุกอย่างองค์ท่านถึงบอกอยู่กับครูบาอาจารย์องค์ไหนก็ให้รู้จักจำนำเอาไปทำตามฐานนอกได้ฐานวัดในมันกสิได้เอง